สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะอันก็จะพาทุกคนค่ะมาเก็บคอนะคะที่มันกว้างนะคะ หลังจากที่เราทำแขนมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำคอนะคะ ของต้นแบบนะคะก็จะเป็นหน้าต่ำหลังสูงนะคะเป็นแบบนี้เป็นหน้าต่ำหลังสูง แต่เราจะเก็บให้มาเป็น วงกลมนะคะ เราก็จะเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มงานนะคะ เราก็เริ่มจากบ่าหรือว่าช่วงที่เป็นไหล่นะคะหรือช่วงไหล่ช่วงบ่าแบบนี้นะคะ เราก็จะผูกไหมเข้ามา ในตรงที่เป็นช่องแบบนี้นะคะ ช่องไหนก็ได้นะคะ เราก็จะผูกไหมเข้ามาให้แน่นๆนะคะ แถวแรกนะคะที่อันจะทำก็คือจะทำโซ่3ค่ะ โซ่3ลงทุกห่วงนะคะ 1 2 3 แล้วก็ลงตามห่วงแบบนี้ไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เป็นการ เก็บริมไปรอบๆนะคะ โซ่3ก่อนนะ อันดับแรกนะคะ ทำโซ่3แบบนี้นะคะ ไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ รอบคอของเราเลยนะ ค่ะ หลังจากที่เราถัก ขึ้นมาได้2แถวนะคะ ก็คือแถวแรกเราจะทำเป็นโซ่3เดินโซ่ไปก่อนนะคะ แล้วก็พอแถวที่2เราก็จะเดินโซ่2นะคะ แล้วก็มาในแถวที่3ของการ ทำคอนะคะ เราก็จะ ขึ้นโซ่มา1 2ขึ้นโซ่มา3นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มทำพอ1คอโซ่2แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งลงในช่องเดิม กันด้วยโซ่1พันหัวเข็มนะคะ อันจะข้าม1ช่องแล้วมาลงอีก ช่องถัดไปทำพอ1คอ2ครั้ง โซ่2แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งลงในช่องเดิม กันด้วยโซ่1พันหัวเข็มข้ามนะคะ แล้วก็มาลงนี้1 2 1 2แล้วก็1 2แบบนี้นะคะ เราจะทำลายนี้ไปจนจบนะคะ รอบคอแถวที่3นะคะ ค่ะ แล้วก็จะถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็จะซีปิดงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ รอหอหรือว่าเลื่อนห่วงนะคะ ให้จุดเริ่มต้นของเรามาอยู่ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มขึ้นในแถวถัดไปก็คือตรงนี้โซ่3พันหัวเข็มแล้วก็ทำพอ1คอ1ครั้งกั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งลงในช่องเดิม แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่โซ่แล้วนะคะ เราจะพันหัวเข็มแล้วก็มาลงใน ช่องถัดไปเลยนะคะ เป็นการลดห่วงลงไปอีกนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องโซ่นะคะ พันแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ กันด้วยโซ่2นะคะ ทำพอ1คออีก2หลัก ลงในช่องเดิม ทำแบบนี้นะคะ วนไปจนจบรอบเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมานะคะ จนมาถึงปิดงานนะคะ ตรงนี้เราก็จะมาซีปิดงานเลยนะคะ ซีปิดงานแล้วเราก็จะ รอหอเลื่อนห่วงนะคะ ให้จุด เริ่มต้นของเรามาอยู่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราก็จะเริ่มจากจุดนี้นะคะ ขึ้นโซ่ไป3แล้วก็พันหัวเข็ม ทำพอ1คอ กั้นด้วยโซ่1นะคะ ก่อนหน้านี้เราทำโซ่2ใช่ไหมคะ เราก็ทำแค่โซ่1แล้วก็พอ1คอ ลงไป แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ข้ามมาอีกช่องหนึ่ง ทำพอ1คอ2ครั้ง กั้นด้วยโซ่1แล้วก็ พอ1คออีก2ครั้ง เห็นไหมคะ จากนี้เราจะเป็นลดโซ่จากตรงนี้นะคะ ลดโซ่จากตรงนี้นะ ก็คือพันหัวเข็ม แล้วก็1 2โซ่1แล้วก็ พอ1คอ2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ไปต่อแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คอ เสื้อของเรากระชับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราจะลดทีละ ห่วงทีละหลักนะคะ ทำวนไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราถักแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ ถักแถวนี้เสร็จแล้วก็คือพอ1คอ3ครั้งโซ่1แล้วก็พอ1คออีก3ครั้งใช่ไหมคะ แล้วพอแถวที่2ขึ้นมาเราก็จะทำพอ1คอ3ครั้งลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็พอ1คออีก3ครั้งไปแบบนี้นะคะ ในแถวนี้นะคะ แล้วของต้นแบบนะคะก็คือ ดูแล้วก็คือคอมันพอแล้วนะคะ มันแคบแล้วนะคะ ก็คือเอาสมหัวได้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ จากนั้นนะคะ อันก็จะทำการตกแต่งนะคะ โดยการทำลายนี้ ลายนี้ก็คือเป็นการเดินโซ่3 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ ลงช่องนี้ แล้วก็ ทำพอ1คอทำโซ่อีก3แล้วก็ลงช่องเดิม แล้วก็โซ่3แล้วก็เดินช่องต่อไปแบบนี้แค่นี้เองนะคะเป็นการตกแต่งแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถใช้ลายอื่นได้นะคะหรือว่าจะไม่ถักก็ได้นะคะก็ ของต้นแบบก็จะจบอยู่แค่นี้นะคะเป็นอันจบนะคะในการทำคอนะคะ ค่ะคอก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือคอหน้าจะต่ำคอหลังก็จะสูงนะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะตรงชายเสื้อนะคะเพื่อนๆจะทำเป็นลายปกติลงมาเลยก็ได้นะคะแต่ของต้นแบบก็จะทำเหมือนลายแขนค่ะ แต่ว่า เราจะทำแค่ ชั้นเดียวนะคะก็คือทำแค่ชั้นนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ